สวัสดีครับผม พบพ้อกับช่องช่างหนุ่มป่าซางครับผม ก่อนอื่นผมฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งครับผม เพื่อบ่คลิปเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ว่ามีการเคลื่อนไหวจังใดนะครับผม ในช่องช่างหนุ่มป่าซางนี่ มีความเคลื่อนไหวแบบใดนะครับผม เพราะว่าช่องเก่าเนี่ย โดนแฮ็กไปครับช่องพรานหนุ่มป่าซางเนี่ยถ้าผู้ใดสิเข้ามาติดตามต้องพิมพ์คำว่าช่างหนุ่มป่าซาง นะครับผมช่างหนุ่มป่าซางปืนยิงหนูครับผม เป็นช่องใหม่ครับผมช่องเก่าโดนแฮ็กไปแล้วเนาะ ก็ฝากเตือนฝาก ติดตามกันไหมครับผม ก่อนที่จะสั่งงานเนาะ ตัวนี้เป็นปืน ทรงคลาสสิกครับผม ก็สิมีทรงนี่แหละเป็นทรงคลาสสิกครับผมความ ทรงคลาสสิกนี่ผมสิเฮ็ดอ่าความยาวแค่แปดสิบเซนนะครับผม อ่าเก้าสิบ เมตรหนึ่งบ่เฮ็ดครับผม เพราะว่าแปดสิบเซนนี่ผมอ่าทรงคลาสสิกนี่ ผมเฮ็ดไว้เพื่อ สั้นตอกอย่างเดียวครับผม ทรงคลาสสิก มันกระทัดรัดแล้วก็ ยิงหนู มันกำคล่องตัวครับผมเหมาะสำหรับ สั้นตอกครับผมตัวนี้ นี่ครับผม สิเป็นทรงคลาสสิกทรงนี้ครับผม นี่แหละคือการเปลี่ยนแปลงของ ช่องช่างหนุ่มป่าซางครับผม ว่ามีทรงไหนแน่นะครับผมนี่คือทรงคลาสสิกครับผม เบอร์โทรก็ยังเป็นเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผมศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด เจ็ด ห้า สามเนาะ นี่ครับนี่แหละคือทรง ทรงทรงที่หนึ่งครับผมคือทรงคลาสสิกครับผม ความยาวอ่าเฮ็ดแค่แปดสิบเซนครับผม เนาะ ผมเฮ็ดเหมาะสำหรับอ่าสั้นตอกครับผมความยาวแปดสิบเซน สีรีดเลี้ยวปลายมานะครับผม ประมาณนี้ครับผมลวดลายประมาณนี้แหละ ทรงที่สองครับผม ตัวนี้ครับผม เฮ็ดไปเมื่อวานนี้นะครับผมเป็นไม้ ไม้สะท้อนหรือไม้สาท้อนนี่ก็ ประมาณนี้แหละครับผมเขาเรียกกันเนาะ ลวดลายก็สิประมาณนี้ครับผม ตัวนี้สิมีทั้งกำซ้ายและกำขวาครับผมแล้วก็ กำได้ทั้งสองทางครับจะเป็นทรงนี้แหละ มันจะมีกำซ้ายกำขวา แล้วก็ กำได้ทั้งสองทางนะครับผมแต่การต่างกันจังใดครับผม นี่แหละผม อ่านี่กำกำไส้คือมันสิ นี่แหละเบ้ามือเข้าไปครับผมนี่นี่ กำไส้ครับผม กำขวาคือกันนี่กำไส้อีกด้านหนึงนี่สิเป็นลายลวดลายจังซี่นะครับผม อ่าลวดนึงทางหนึ่งสิบ่มีลวดลายเนาะนี่คือกำนี่ตัวตัวตัวกำไส้ครับผม ตัวกำขวาก็ลักษณะเดียวกันครับผมแต่เปลี่ยนแค่ทางกำขวา อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นลวดลายแบบนี้เนาะ อีกทรงหนึ่งก็คือทรงกำได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับผมกำได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยมันก็สิเป็นทรงอ่าลักษณะแบบนี้แหละ ทั้งสองทางเลยสิบ่มีอ่าลวดลายลวดลายแบบนี้เนาะนี่ นี่คือ บ่ฮู้จะนึกเห็นภาพบ่เนาะ บ่มีบ่มีตัวอย่างให้เบิ่งอ่าส่งลูกค้าไปเบิดแล้วเนาะ ตัวนี้คือเฮ็ดไว้แบบ แบบให้เบิ่งนะครับผม เวลาลูกค้าโทรมา ว่ามีทรงใดแน่ก็สิเอาเอาให้เบิ่งนะครับผมอ่าสิมีสองทรงนี้เนาะ นี่ครับผม นี่ละ เดี๋ยวแป๊บนึงผม นี่นะครับผม การเคลื่อนไหว ถ้าผู้ใดอ่าบ่กดอ่ารูปกระดิ่งเนี่ย ก็สิบ่ก็สิพลาดอ่า ในการเคลื่อนไหวของช่องของผมเนาะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงแบบใดแน่นะครับผมกดติดตามไว้ซื่อนี่ ต้อง กดรูปกระดิ่งนำครับผม ตอกล่ะตอกก็มี บ่ได้เอาตัวอย่างให้เบิ่งเนาะ ตอกกับ หลายท่าน โทรเข้ามาถามเขา ว่า ตอกพนมทรงรูปผู้สาวนี่รูปสาวน้อยจังซี่ ได้เฮ็ดบ่นะครับผม อ่าบ่ได้เฮ็ดนะครับผมบ่ได้เฮ็ดตอกเอ่อ ด้ามจับแบบนี้เนาะ บ่ได้เฮ็ดครับผม พนมเฮ็ดใส่เองครับผม นี่นะครับผม พนมเฮ็ดใส่เองครับผม ถ้าถ้าเฮ็ดขายก็สิเป็น รูปทรงเดี๋ยวๆแป๊บนึงเด้อ ตัวนี้ผมถอดออก ก็สิ มีด้านด้ามจับที่แบบนี้เนาะ ก็เป็น ตอกที่บ่มีด้ามจับธรรมดาเนาะตัวแบบนี้แหละ ที่พัน ขอขอไว้ครับ คู่ละห้าร้อยครับผม หลายท่าน ถามเข้ามาครับผม คู่ละห้าร้อยครับผม ก็สิแถมอ่าท่อ พี วี ซี อ่าใส่ด้ามจับให้นำครับผม คู่ละห้าร้อยเนี่ย ครับผมสิเฮ็ดขายแต่แบบนี้เนาะ อ่าแบบนี้บ่ได้เฮ็ดขายเด้อ แจ้งกันด้วยครับผม ถามกันเข้ามาหลายครับผม แบบที่บ่ได้เฮ็ดขายครับเฮ็ดอ่าพรานหนุ่มเฮ็ดไว้ใช้เองครับผม ก็มีผลงานแล้วล่ะหลาย โตแล้วครับผมหนู อย่างละเอียดประมาณนี้แหละครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันครับผมในช่อง สร้างหนุ่มป่าซางครับผมกำลังเริ่มต้นใหม่ครับผม เดินหน้าต่อไปครับผม ก็อาศัย เอฟ ซี นี่แหละครับผมติดตามกัน แล้วก็บอกต่อๆกันไปอันให้เข้าไปช่องนะพรานหนุ่มกดคอมเมนต์ในว่า อ่าช่องพรานหนุ่มนั่นอ่าโดนแฮ็กไปครับผม ถ้ามีหลายๆเสียงหลายๆท่านที่เข้าไปคอมเมนต์นี่ อ่า เอฟ ซี ที่ติดตามในช่องพรานหนุ่มนี่ ก็สิ รู้นะครับว่าเออ ช่องพรานหนุ่มโดนแฮ็กไปครับก็สิมาเปลี่ยนเปลี่ยนมาติดตามในช่องสร้างหนุ่มป่าซางนะครับผม ในก็ฝากอ่า เข้าไปคอมเมนต์เนาะติด ทุกๆคอมเมนต์นั่นแหละทุกๆอ่าคลิปนั่นแหละ หลายๆคนนะครับผมให้มันอ่าช่องที่คนที่มันแฮ็กไปก็สิได้ตกใจอิหยังแหน่จั่งซี้นะได้ตื่นแหน่นะครับผม เพราะว่า บ่บอกครับผม จังนี่แหละครับผมจั่งใดก็ฝากติดตามกันครับผม ให้เป็นให้กำลังใจกันครับผม ในการทำคลิปแล้วก็ทำปืน สวยๆ อ่า สู่สายตา ทุกคนนะครับผม ก็สิเหลืออยู่สองทรงนี้เนาะที่เฮ็ด เหลืออยู่สองทรงนี้แหละ ประมาณนี้เนาะ ตัวนี้ก็ถ้าได้ ลงสีเดียวครับผม กำลังขัดเฮ็ดมื้อนี้แล้วครับผมตัวนี้ ตัวนี้เฮ็ดเมื่อวานก่อนนี่ครับผม สำหรับคนที่สั่งงาน เขามา ก็อยากให้โทรมาถามกันครับผมโทรมาถึงอ่าว่า ติดต่อเรื่อยๆครับผมติดต่อถามกันข่าวกันเรื่อยๆครับว่างานไปถึงไหนแล้วจั่งซี้เนาะ เพราะว่าโทรศัพท์ผมยังยังมีปัญหาอยู่ ไลน์ก็โดนไอ้นี่ไปเนาะ ข้อมูลหายหมดเลยครับผม อ่า มีลูกค้า โทรเข้ามาถาม อยู่ว่าไลน์มีสองสองไลน์ซั่นว่าเอ้า คือเป็นสองไลน์เนาะเนาะย้านอ่า คุย ผิดคนนะครับผมจั่งใดก็โทรมาเลย โทรมาแล้วก็ อ่าโทร โทรเบอร์แหล้วครับผมก่อน โทรเบอร์ก่อนนะครับผมแล้วก็ผมสิ ถ้ามี ไลน์ก็ อ่า add ไลน์กันเข้าไปแล้วก็โทร call กันเลยนะครับผมจั่งสิได้เห็นหน้าเออจั่งสิรู้ว่าเป็นตัวจริงเนาะ เอาซั้นดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยและมั่นใจครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ